สวัสดีท่านผู้ชมมาวันนี้ กับข้าวง่ายๆแล้วใช้มีหนวดมาแล้วพี่น้อง นี่มะระยัดไส้แต่ใช้ยัดไปหมดแล้วนะเนี่ย หมัก หมู ซอสปรุงรสน้ำมันหอย ผงปรุงรส แล้วก็วุ้นเส้น นวดไว้ ครึ่งชั่วโมงแล้วก็ยัด วันนี้มากินมะระยัดไส้กันพี่น้องนี่น้ำซุปก็ใช้เดือดแล้ว น้ำซุปนี่จะใช้ใส่รสดีใส่ น้ำมันหอยไปแล้วนะพี่น้องเกลือใส่แล้ว เดี๋ยวมาใส่รากผักชีกระเทียมพริกไทยกันเลย ง่ายๆไม่ยากพี่น้องเดือดแล้วใส่มะระไปเลยแล้วเปิดไฟอ่อนๆนะ เดี๋ยวใส่มะระหมดแล้วก็เปิดไฟอ่อนๆพี่น้อง มะระจะได้ ตุ๋นไปเรื่อยๆแล้วไส้ หมูจะได้ไม่ทะลักออกมาข้างนอก กับข้าวง่ายๆอาจจะใช้มีหนวดพี่น้อง กับข้าวบ้านๆ พอดีหม้อเลยพี่น้องไหม พอดีเลยพี่น้องเลย เฮ้ย เป๊ะเลยเนี่ย ตุ๋นไปเรื่อยๆพี่น้องเปิดไฟอ่อนแล้วตุ๋นไปเรื่อยๆ ตุ๋นไปสักครึ่งชั่วโมงอ่ะแต่ใครชอบมะระไปเปื่อยพี่น้อง ชอบให้มะระไปเปื่อย สักครึ่งชั่วโมงอ่ะ เปิดไฟมันอ่อนนะพี่น้องอย่าเปิดไฟแรง เปิดไฟแรงเดี๋ยวไส้ทะลัก ตุ๋นไปเรื่อยๆไฟมันอ่อน ให้มะระไปเปื่อยหน่อย โอ้ ล้นหม้อเลยพี่น้องเอ้ย เนี่ยก็ค่อยตุ๋นไปพี่น้อง หมูมันจะได้ไม่ออกมาทะลักนอกถ้าเราเปิดไฟแรงอ่ะ หมูจะทะลักออกมานอกพี่น้องค่อยๆตุ๋นไม่ได้ให้มันเปื่อยเลย เริ่มแล้วเริ่มเปื่อยแล้ว เริ่มเปื่อยแล้วพี่น้องนะเดี๋ยวจะใช้ชิมน้ำหน่อย โอ้ยใช้ได้ ไม่ขมเลยพี่น้องเลย ตุ๋นไปอีกสัก15 นาที ไฟมันอ่อน โอ้โห สุกแล้วพี่น้องเปื่อยแล้วสีเงี้ยเปื่อยแน่นอนพี่น้อง เนี่ยถ้าออกมาสีแบบนี้พี่น้อง สีเหลืองๆ ซิกๆเงี้ยฉ่ำๆเงี้ยเปื่อยแน่นอน ความเขียวหมดไปพี่น้อง ครึ่งชั่วโมงอาจจะใช้ตุ๋นมันเนี่ย ไฟอ่อนๆนะพี่น้อง ถ้าใครกินน้ำอีกเที่ยว โอเคเลย ได้เลยแหละพี่น้องโอ้อร่อยแล้ว ต้ม มะระยัดไส้ หมูหมัก ซอสน้ำมันหอยผงปรุงรสแล้วก็วุ้นเส้นพี่น้อง หมักไว้สักครึ่งชั่วโมงเนี่ยตาชัยก็มายัดใส่ไปเนี่ย น้ำซุปนี่น้ำซุปต้องมาตาชัยทำ ต้มไว้ทำหมูกระทะเมื่อวานนะแล้วก็เหลืออยู่ตาชัยเก็บใส่ตู้เย็นไว้วันนี้ก็มาเติมอีกนิดหน่อยก็ใช้ได้เลยพี่น้อง เนี่ย กับข้าวง่ายๆตาชัยมีหนวดพี่น้อง ต้มมะระยัดไส้ ไปปิดไฟเลยพี่น้อง โรยลงไปหน่อย เนี่ยกระเทียมเจียวหอมไหมน้อง นี่เลยตามสูตรตาชัย มาเดี๋ยวตาชัยตักใส่จานให้พี่น้องเลย ตักใส่ชาม ตุ๋นไปเปื่อยเลยพี่น้อง ตักใส่ชามตักใส่ชามมะระยัดไส้กับข้าวง่ายๆกับตาชัยมีหนวดพี่น้องต้มแบบบ้านๆแต่อร่อยทุกจาน จัดไปเลยจัดไปเลย เต็มหม้อพี่น้องเลย เอาอะไรมาแลกก็ไม่ยอมพี่น้อง จัดหนักจัดเต็มไปเลยเดี๋ยวจะไปกิน